ทางผอ.พูดนะครับ ก็เห็นเหมือนกันว่าปัญหาพลังงานทางเลือกวันนี้มันคือมันเป็น non firm ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นโซล่าไม่ว่าจะเป็นขยะเองทุกอย่างตัวชีวมวลมันเป็น non firm สุดท้ายเนี่ย ทิศทางของตัวพลังงานทางเลือกเนี่ยมันถึงจะไปจบที่ตัว energy storage เพื่อแก้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ ว่าจะเป็นตัว peak demand เองของการไฟฟ้าที่มันแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ก็นี่เป็นสิ่งที่เราได้รับเราประมวลผลมาจากสิ่งที่เราได้ยินจากที่วิทยากรพูดในวันนี้นะครับ ส่วนเรื่องโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ยเราก็มองว่า มันก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับชุมชน มันแก้ปัญหาตรงจุด จากเดิมที่มีการต่อต้านของ NGO ต่อต้านของชาวบ้าน จากการขาดความรู้นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ชัดเจนมาก คุณมีปัญหาคุณเอาผลประโยชน์ไป แล้วคุณมาร่วมคิดร่วมทำเดินไปด้วยกัน แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงคือว่า ในความเป็นจริงมัน control เชื้อเพลิงได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่า ในเมื่อเหมือนตะกี้ผมก็นั่งอธิบายบอกคนในกลุ่มว่า เหมือนเราทำโรงงานผลไม้กระป๋องอะ วันนี้สับปะรดอยู่ดีราคาก็ขึ้นโดดขึ้นมาดื้อๆสุดท้ายก็ปิดโรงงาน 3 เดือน อันนี้เกิดของจริงเลยครับโรงงานเนี่ยปิดไป 3 เดือน หรือแม้แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งแล้งจัดเลยสับปะรดปลูกไม่ได้ โรงงานก็ผลิตไม่ได้ อันนี้ก็เป็นข้อเป็นห่วงของเราว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันจะ control พวกนี้ได้จริงหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับกลุ่มอาโปก็คงมีสิ่งที่ได้วันนี้จากสิ่งที่ได้discuss ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ